งานช่วยเหลือคนพิการนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าผู้พิการมิได้อยากจะเป็นผู้พิการ แต่อยากช่วยตนเองได้ ถ้าเราไม่สามารถช่วยเขาให้สามารถที่จะปฏิบัติงานอะไร เพื่อชีวิตและเศรษฐกิจของครอบครัว จะทำให้เกิดสิ่งที่หนักในครอบครัว หนักแก่ส่วนรวม ฉะนั้นนโยบายที่จะทำก็คือ ช่วยเขาให้ช่วยเหลือตนเองได้ เพื่อที่จะทำให้เขาสามารถเป็นประโยชน์ต่อสังคมจากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่พระราชทานวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
เรียนรู้ก้าวไกล เทคโนโลยีทันสมัย ใส่ใจคุณภาพผู้เรียน ที่นี่ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา หก จังหวัดลพบุรีค่ะ ศูนย์ของเราจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ดำเนินการโดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชนในหลายรูปแบบ ทั้งการจัดการศึกษาในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับสิทธิ์ และโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ เพื่อให้นักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ ศูนย์ของเราประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบสอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสิบ ท่าน ภายใต้การบริหารงานของนายอานนท์จ่าแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีรองผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน สอง ท่าน ได้แก่ นายเจษฎามั่งมูล และนางกาญจนาจันทอุปรีค่ะ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา หก จังหวัดลพบุรี มีวิสัยทัศน์ของสถานศึกษาคือ เทคโนโลยีก้าวหน้า การศึกษาก้าวไกล บริหารโปร่งใส ให้บริการอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ทักษะชีวิตดี มีความสุข
ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา หก จังหวัดลพบุรี เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาในลักษณะการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม บำบัด ฟื้นฟูสมรรถภาพ เตรียมความพร้อมให้กับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เพื่อเข้าสู่สถานศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดระบบบริการช่วงเชื่อมต่อสำหรับคนพิการ Transitional Service พัฒนาและฝึกอบรมผู้ดูแลเด็กพิการ จัดระบบและส่งเสริมสนับสนุนการจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือ ไอ อี พี Individualized Education Program สื่อ สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีการฟื้นฟูสมรรถภาพโดยครอบครัวและชุมชน ทั้งนี้ศูนย์ของเรายังเป็นศูนย์ข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาสำหรับเด็กพิการ โดยมีการจัดระบบสนับสนุนการจัดการเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษในจังหวัดลพบุรี และภาระหน้าที่อื่นๆตามที่กฎหมายกำหนด หรือตามที่ได้รับมอบหมายค่ะ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา หก จังหวัดลพบุรี ยังมีบทบาทสำคัญในฐานะผู้ให้บริการสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษในระยะแรกเริ่ม Early Intervention ตั้งแต่การค้นหา การฟื้นฟู ไปจนถึงการส่งต่อ มีแนวทางการพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยใช้หลักสูตรการศึกษาประถมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เพื่อการพัฒนาทักษะ ห้า ด้าน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพที่หลากหลาย เน้นการจัดกิจกรรมแบบบูรณาการ เพื่อให้ผู้เรียนมีความพร้อมในทุกๆด้าน และรับการกระตุ้นจากกิจกรรมเสริม ได้แก่ กิจกรรมธาราบำบัด อาชาบำบัด ศิลปะบำบัด ธรรมชาติบำบัด ดนตรีบำบัด พุทธศาสนาบำบัด กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ การฝึกพูด การรับรู้ประสาทสัมผัส การพัฒนากล้ามเนื้อ การปรับพฤติกรรม โดยนักสหวิชาชีพ นอกจากนี้ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา หก จังหวัดลพบุรี มีการให้บริการทางการศึกษา ในรูปแบบการให้บริการในลักษณะไปกลับแบบหมุนเวียนที่หน่วยบริการ การให้บริการการศึกษาแก่เด็กพิการรุนแรงตามบ้าน เป็นศูนย์วิชาการประจำอำเภอ และเป็นศูนย์บริการสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาประจำอำเภอ แก่เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษในโรงเรียนเรียนรวม และปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมายค่ะ ปัจจุบันศูนย์ของเรามีหน่วยบริการประจำอำเภอทั้งสิ้น สิบเอ็ด อำเภอ ครอบคลุมทุกอำเภอในจังหวัดลพบุรี อีกทั้งมีห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติกในโรงเรียนเรียนรวม ได้แก่ โรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ ห้าสิบ จังหวัดลพบุรี โรงเรียนอนุบาลจังหวัดทหารบกลพบุรี และยังมีศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้บริการแก่เด็กเจ็บป่วยที่เข้ารับบริการ ณ โรงพยาบาล ในรูปแบบและวิธีการที่เหมาะสม มีประสิทธิภาพและเป็นที่ยอมรับค่ะ มนุษย์ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันในการรับบริการทางการศึกษา การพัฒนาศักยภาพ โดยรัฐเป็นผู้ดำเนินการจัดการศึกษาแก่เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ จึงเป็นหน้าที่ของศูนย์การศึกษาพิเศษ ในการจัดรูปแบบการพัฒนา การส่งเสริมการศึกษา โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาอย่างเสมอภาค ให้บริการอย่างทั่วถึง คำนึงถึงการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่คือหน้าที่ของศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา หก จังหวัดลพบุรี ขอขอบคุณค่ะ